สวัสดีครับ พบกับดวงชะตาพยากรณ์ ซึ่งช่องของเรานั้นได้มีการจัดทำได้มีการนำเสนอ การทำนาย การเสี่ยงทาย และแบบทดสอบต่างๆ โดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หากท่านได้รับชมรับฟัง ได้เข้ามาร่วมสนุก แล้วมีความชื่นชอบ ถูกใจ โดนใจ รบกวนทุกท่านนะครับ ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน จะได้ไม่พลาดการทำนาย การเสี่ยงทาย และการทำแบบทดสอบต่างๆ ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
และสำหรับในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศีในแต่ละราศีในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ ก็ขอแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการไปไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดก็ได้นะครับ เช่นกรุงเทพก็สามารถไปไหว้ศาลหลักเมือง ไปไหว้พระแก้วมรกต เชียงใหม่ก็ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุดอยคำ ลำปางก็พระธาตุลำปางหลวงเป็นต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปไหว้ในวันสงกรานต์ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นการไหว้ภายในเดือนเมษายนนี้ และนอกจากนี้นะครับ ก็ขออนุญาตบอกบุญ เชิญร่วมทำบุญทำทาน บริจาคเงิน บริจาคทรัพย์ให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับก็ขอให้บริจาคตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา มีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย แต่สำหรับคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ ไม่มีปัจจัย ก็สามารถสวดมนต์ภาวนาถือศีลนั่งสมาธิได้นะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดี สิ่งดีๆด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนคนที่มีกำลังทรัพย์ นอกจากสวดมนต์ภาวนา ถือศีล การนั่งสมาธิแล้วนะครับ การให้การบริจาค ก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานอย่างหนึ่ง เป็นการลดความตระหนี่ เป็นการลดความโลภขอเน้นย้ำนะครับ ขอให้มีการตรวจสอบชื่อบัญชี มีการตรวจสอบเลขบัญชี ให้ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อย ส่วนคนที่กลัวว่าจะเป็นการหลอกลวง ก็สามารถไป search ไปค้นหาใน Google ได้ พิมพ์คำว่าวัดพระบาทน้ำพุ ก็จะเจอเว็บไซต์ของวัดพระบาทน้ำพุนะครับ สามารถเข้าไปดู สามารถเข้าไปบริจาคตามเว็บไซต์นั้นได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจ จะโทรศัพท์ติดต่อไปก่อน หรือจะเดินทางไปด้วยตนเองก็ได้เช่นกันนะครับการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดี ด้วยการทำบุญทำทาน ด้วยการบริจาค ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่ดี ย่อมเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ ในช่วงเวลานี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยว ไม่มีใครอยากช่วยเหลือ ถ้ามีคนเข้ามา ก็จะเข้ามาช่วยแค่เอาหน้า รับปากแต่ไม่ลงมือทำ รับปากรับคำไปพล่อยๆ ดังนั้นควรต่อสู้ดิ้นรน ฝ่าฟัน พยายาม ทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง อย่าไปคาดหวังกับผู้อื่น กับคนอื่น ผู้หลักผู้ใหญ่เส้นสายที่มี ก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ มีก็เหมือนไม่มี ดังนั้นนะครับ ไม่ต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือให้เป็นหนี้บุญคุณจะดีกว่า ตนเองควรพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุด ให้เต็มที่เต็มความสามารถ เต็มศักยภาพ เหนื่อยให้สุด ทุ่มเทให้สุด สุดท้ายแล้ว ก็จะได้รับผลลัพธ์เหมาะสมกับสิ่งที่ได้ลงมือลงแรงทำ จะได้รับโอกาส จะได้รับข่าวคราวในเรื่องการทำงาน ถูกเรียกไปสัมภาษณ์งาน ถูกเรียกให้เข้ารับการทดลองงาน ถูกเรียกให้ไปทำงาน ดังนั้นถ้าอยากได้งาน ก็ต้องหว่านใบสมัคร ไปติดต่อไปกรอกใบสมัคร ให้เยอะเข้าไว้ ให้มากเข้าไว้ ถ้าสิบที่ไม่เรียกก็ไปสมัครร้อยที่ ถ้าร้อยที่ไม่เรียกก็ไปสมัครพันที่ แต่ถ้าพันที่แล้วยังไม่ถูกเรียกก็ถึงเวลาต้องกลับมาพิจารณาตนเองนะครับ ว่ามีอะไรผิดพลาดไป สำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำ ช่วงนี้จะต้องใช้ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ต้องกล้าสู้กล้าลุย ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคน จะต้องพบกับความยากลำบาก พบกับความเหน็ดเหนื่อยอยู่เสมอ นอกจากนี้นะครับ จะต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง การแข่งแย่งแข่งขัน หากมากไป หากเลยเถิดไป ก็จะส่งผลให้มีการทะเลาะวิวาท มีการผิดใจไม่พอใจ มีปากมีเสียง แนะนำนะครับ ใจเย็นๆ จะต้องมีสติ ใช้เหตุใช้ผล จะต้องแก้ปัญหาแบบคนฉลาด ใช้กฎหมาย ใช้กฎ ใช้ระเบียบ ใช้หลักเกณฑ์ ใช้ข้อบังคับต่างๆ เพื่อปกป้อง เพื่อป้องกันตนเอง และทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งน่าจะเป็นแนวทางในการจัดการปัญหาที่ดีกว่านะครับ รวมทั้งนะครับ ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ มีการเริ่มต้นงานใหม่ โครงการใหม่ ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้แสดงความสามารถ แสดงฝีมือในคราวนี้นะครับ สำหรับด้านการเงิน ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้รับผลจากการกระทำของตน ทำเช่นไรก็จะได้รับผลเช่นนั้น ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ถ้าไม่ทำก็ย่อมไม่ได้นะครับ จะได้รับเงินเดือน โบนัส ผลประโยชน์ ผลตอบแทน ตามผลการทำงานของตน ได้เงินได้ทอง ได้ผลตอบแทนผลกำไร มากกว่าที่คาดหวัง มากกว่าที่คาดหมายเอาไว้ ได้เงินจากการลงทุนต่างๆที่ได้ลงทุนเอาไว้ซึ่งมีแนวโน้มที่จะออกมาดีนะครับนอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่จะมีความคิดมีหนทางมีช่องทางในการหาเงินสร้างเงินสร้างรายได้หลากหลายช่องทางหยิบจับอะไรลงทุนอะไรก็มักจะได้เงินทองได้ผลกำไรกลับมาจะเป็นช่วงที่มีกินมีใช้มีจ่ายมีเก็บมีออมอยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรก็สามารถหามาตอบสนองตามความต้องการของตนได้อย่างไม่ยากลำบากตามฐานะของตนนอกจากนี้จะมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวการพักผ่อนอยากไปนู่นมานี่อยากเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ดังนั้นจะต้องไม่ประมาทบริหารจัดการเงินทองให้ดีถ้าสามารถหาลู่ทางช่องทางในการทำเงินสร้างเงินสร้างรายได้จากการเดินทางสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้ก็จะยิ่งดีนะครับ ด้านความรัก คนโสดคนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักในช่วงเวลานี้จะมีอาการหงุดหงิดง่ายจะใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลชอบวางอำนาจใช้อำนาจออกไปในทางเผด็จการจะจู้จี้ขี้บ่นเป็นพิเศษชอบยุ่งชอบวุ่นวายชอบไปจัดการเรื่องต่างๆทั้งในเรื่องของตนและเรื่องของคนอื่น ดังนั้นก็จะทำให้ไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวอยากเกี่ยวข้องอยากเข้าใกล้อยากทำความรู้จักแต่ถ้าพึงพอใจที่จะเป็นคนโสดมีนิสัยไม่สนไม่แคร์ใครอยู่แล้วไม่สนใจในเรื่องความรักในช่วงเวลานี้ก็คงอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรให้กังวลแต่ถ้าคาดหวังอยากมีคนคุยอยากมีคนรักอยากมีแฟนจากลักษณะอาการในช่วงนี้ก็คงเป็นไปได้ยากนะครับมีโอกาสผิดหวังมากกว่าสมหวังถ้ามีใครเข้าตาถูกตาถูกใจก็ขอให้ดูๆกันไปก่อนเว้นช่องว่างเว้นระยะทางเว้นระยะห่างกันไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบสร้างความสัมพันธ์หรือเพิ่มความสัมพันธ์เอาให้ชัวร์เอาให้แน่ใจไปปรับปรุงนิสัยไปจัดการลักษณะอาการของตนก่อนแล้วถึงจะได้พบข่าวดีในภายภาคหน้านะครับ ส่วนคนที่มีคู่ครองมีคนรัก ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการคิดมากคิดวิตกกังวลเคร่งเครียดมีเรื่องมีราวมีปัญหาต่างๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ต้องใช้ความคิดให้ต้องพิจารณาให้ไตร่ตรองให้ต้องคิดอย่างละเอียดรอบคอบอีกทั้งในช่วงนี้จะมีโอกาสพบกับการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอำพรางในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งจากคนรักของตนหรือไม่ก็เป็นตนเองที่มีเรื่องให้ปิดบังปกปิดซ่อนเร้นอำพรางรวมไปถึงอาจเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมีเหตุปัจจัยจากสิ่งใดก็ย่อมส่งผลกระทบต่อความรักความรู้สึกความสัมพันธ์ดังนั้นนะครับอย่าพยายามคิดเองเออเองให้หันหน้าเข้าหากันพูดคุยปรับความเข้าใจ เคลียร์กันให้ได้ เคลียร์ใจกันให้ดี ถ้าหากคิดว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ในตอนนี้ยังมีค่ายังมีความสำคัญอยู่ อะไรที่ปกปิดปิดบังไว้ ก็ควรเปิดเผย ควรสารภาพ ควรที่จะพูดความจริง ปลายทางยังมีทางออก ยังมีแนวโน้มที่ดี ยังพอมีที่มีทางให้เดินต่อไปกันได้